สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาดู เครื่องรถไถหน่อยนะครับผมวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีโครงนะครับผม มีเครื่องโครงอยู่ข้างหน้านี่2 คันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่อง ยันมากับคูโบต้า ER อยู่ข้างในนะครับผมเดี๋ยวจะไปติดให้ฟังนะครับเครื่องยันมา105นะครับ อันนั้นรู้สึกว่าจะ8,000 กว่านะครับเพื่อนๆอันนั้นก็โอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆมาดูตัวนี้หน่อยครับมาใหม่นะครับผม เป็นคูโบต้านะครับผม ET95 นะครับ กับโครงบิ๊กจิ๋วนะครับผมสำหรับคันนี้ สวยๆนะครับผมโครงก็ สาสีมานะครับ แต่ก็ยังไม่ผุนะครับผมยังใช้ได้ สวยงามนะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวบอกพิกัดก่อนนะครับ กับเบอร์โทรนะครับผมพิกัดก็อยู่ที่บึงบ้านนะครับ อำเภอบึงสามัคคีนะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม เบอร์โทรก็086นะครับ175 2498นะครับผม นี่นะ อยู่บึงบ้านนะครับผมคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับผมเพื่อนๆได้ล้อยางด้วยนะครับสามารถต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ โอเคเนาะ เสียงก็ ดังนิ่มนะครับเพื่อนๆ จะดัง ดังถ่วงนะครับนิดนึง ก็ดังไม่แรงมากนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงจะดังออกจากตรงนี้นะครับ เครื่องก็ยังแน่นนะครับผม ควันก็ ยังไม่ขาวนะครับ แรงดันน้ำมันเครื่อง โอ้ขาแก พ่นสีทับไปเลยเนี่ย อ๋อ ขึ้นนะครับผมเนี่ย แรงดันน้ำมันเครื่องก็ยังขึ้นนะครับผม โอเคเนาะ 19,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ หัวฉีดก็ยังดีนะครับเร่งมาไวนะครับผม เดินเบาได้นะครับ เดินเบาได้ปกตินะครับแสดงว่า หัวฉีดยังดีนะครับ รอบมาไวนะครับผมยังใช้ได้นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ 19,000 บาทนะครับผม โอเคเนาะ ก็มาดูอีกคันเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เป็นคูโบต้าเหมือนกันนะครับผม เป็น ET 110นะครับ เป็นอ่างธรรมดาเนาะ ประกอบไทยนะครับสำหรับคันนี้ ก็เป็น โครงบิ๊กจิ๋วนะครับเพื่อนๆ กับล้อยางสวยๆนะครับ ยางก็ยังเต็มนะครับผม เดี๋ยวมาดูโครงหน่อยว่าผุไหม โครงก็ยังไม่ผุนะครับผม ตรงนี้อาจจะบิ้วมาใหม่นะครับไม่ใช่ของเดิมนะครับ โอเคเนาะแต่ว่าก็สวยนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันนะครับผม อันนี้ก็ รอบมาไวเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆ หัวฉีดก็ยังดีครับ มาดู ยันมาหน่อยนะครับเพื่อนๆเป็น รหัสตามนี้นะครับผม ES นะครับ 105C นะครับผม ก็เป็นเครื่อง Made in Japan นะครับ เป็นขนาด10แรงครึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้นะครับผมในเครื่องผมก็เกิดไม่ทันเนาะเครื่องสมัยรุ่นนี้นะครับ แต่ก็สตาร์ทติด ง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับเพื่อนๆคันนี้ก็ 8,500 นะครับผม นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ 8,500 เนาะ เดี๋ยวมา ฟังเสียงพร้อมกันนะครับ สตาร์ทยังไงเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะ คลาสสิกหน่อยนะเพื่อนๆ เนี่ยวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม นี่นะครับ <laughs> ฮะ เครื่องแรงนะครับผมเนี่ยได้เป็น10แรงครึ่งเลยนะครับผม นี่นะสวยนะตัวนี้ ใช้เอาไว้ใช้ดึงน้ำนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับผม ก็กำลังนี่เหลือๆนะเพราะว่าได้ตั้ง10แรงครึ่งนะครับ ก็ราคาแค่ 8,500 เองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เครื่องนั้น ดังนิ่มนะครับ รอบมาไวนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับเนี่ยเติมน้ำตรงนี้นะครับ คลาสสิกเนาะ ก็ ลองมาดูได้นะครับเพื่อนๆ สวยงามครับใช้ได้ครับ สำหรับไว้ดึงน้ำนะครับผมคันนี้ นะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม พอละเดี๋ยวตกแท่น โอเคนะครับผม 8,500 นะครับสำหรับหัวนี้ เป็น ES 105C นะครับผม 8,500 ต่อรองได้อีกไหมเนี่ยลุง ต่อรองได้นะครับแม่ 8,500 ก็ยังต่ออีกแล้ว <laughs> แล้วก็ เครื่องนี้ก็ยังอยู่นะครับเป็น ET 95นะครับผม ก็ตัวนี้ก็ 13,000 บาทนะครับยังจำได้นะครับผม สตาร์ทไหมเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาติด 95ให้ฟังนะครับผม ติดนะครับผม โอเคเนาะสำหรับหัวนี้ ก็มาไวนะครับ เกิดยังไงเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะโดดนะเพราะว่า มันอยู่บนแท่นนะครับผม เดี๋ยวมันจะตกเหมือนกันนั่นแหละ จะดังถ่วงนิดนึงนะครับ โอเค พอละ 13,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ต่อรองได้นะครับผม นะ ก็ จะมีมาแค่นี้นะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ก็จะมีตัวนี้มาเพิ่มนะครับแล้วก็ 95 นะครับET 95 นะครับผม มีมาใหม่2ตัวเนาะ ก็อัปเดตประจำวันที่12นะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่12กรกฎาคมนะครับผม ปี 2563 เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆถ้าเกิดเรามีของมาใหม่นะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆที่ สนใจเนาะกำลังหาซื้อเครื่องนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผม กำลังมองหาเครื่องไว้ใช้งานนะครับผม อันนี้ก็จะเอามาซ่อมเนาะ ตัวนี้ก็เอามาซ่อมนะครับ
แต่มันใหญ่เกิน แต่มันใหญ่เกิน
ตัวนี้เป็น ET 11 แรงนะครับผม
เออมี1,400,000
โอเคเนาะเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ปลูกให้ผมสัก300ไร่ ไร่ละ200ไอ้ตันละ200
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ <laughs> ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ